รีวิว กัปตันอเมริกา Brave New World ศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนกันด้วยนะครับ โอ้โห คนจริง Day One นะครับน้องๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะแบ่งเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการรีวิวร่วมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ ส่วนช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นการพูดคุยท้ายเครดิตและทฤษฎีความเป็นไปได้นะครับ ก็มาช่วงแรกกันก่อนเลย ขอปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญสุดพิเศษสุด Exclusive ครับ บาสสิริภูมิครับผม เจ้าหนูบาสทักทายคนดูหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ ก็วันนี้เราจะมากับคำถามง่ายๆสองคำถามเลยแบบเบสิกเลยนะ ว่าบาสดูแล้วสนุกไหมเรื่องนี้
สนุกมากครับ มันตรงที่ว่ากัปตันอเมริกาสู้กับเดอะฮัลค์สีแดงครับ
เฮ้ย เอาเรื่อง แล้วให้กี่คะแนนเต็มสิบ
เก้าเต็มสิบครับ
ให้เก้าเต็มสิบอุ้ยน้องบาสให้เยอะนะ
ครับ สนุกมากครับ
แล้วชอบตัวละครอะไรมากที่สุด
กัปตันอเมริกาครับ
กัปตันอเมริกาคนนี้ทำไม ทำไมถึงชอบ
เพราะว่ามันเท่มากครับ
เท่ยังไง
ใช้ปล่อยพลังอะไรนู่นนี่นั่น
เฮ้ย มีปีกด้วยใช่ไหม
มีปีกด้วยครับ
ฉากบินเท่ไหม
เท่ครับ
สุดยอดเลยใช่ไหม
สุดยอดมากเลยครับ
แนะนำให้คนดูในโรงไหม
แนะนำครับ
อือหือ น่ารักมาก เก่งมากครับ ขอบคุณนะครับ หลังจากที่ได้ฟังความชอบและความรู้สึกของเจ้าหนูบาสที่มีต่อกัปตันอเมริกาภาคนี้เนี่ย ให้คะแนนสูงถึง เก้า เต็ม สิบ เลยนะท่านผู้ชม แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ให้ไปที่แค่ หก เต็ม สิบ เองนะ ทำไมมาฟังกัน ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย แฟรนไชส์กัปตันอเมริกาเนี่ย ภาค Brave New World มันเป็นภาคที่ สี่ แล้วเนาะ ซึ่งผมให้มันอยู่อันดับบ๊วยที่สุดเลย บ๊วยที่สุดก็คือแย่ที่สุดในแฟรนไชส์กัปตันอเมริกานะครับ แต่ในโดยรวมแฟรนไชส์ Marvel หรือ เอ็ม ซี ยู เนี่ย หนังเรื่องกัปตันอเมริกา Brave New World ไม่ถือว่าห่วยหรือแย่ขนาดนั้นถ้าเปรียบเทียบกับหนังก่อนๆหน้านี้ที่ผ่านมา ถือว่าหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่สุด มันไม่สุดอย่างไร อย่างแรกคือการดำเนินเนื้อเรื่องเลยที่เห็นได้ชัดเลยนะ ตอนเปิดเรื่องมาเนี่ยดุเดือดแอคชั่นจัดเต็มมาก แต่พอมากลางเรื่องมันเริ่มแผ่วแล้ว มันเริ่มเฉื่อย มันเริ่มเอื่อย จนบางคนหลับก็มีครับในโรง ซึ่งผมเกือบจะหลับแต่ผมก็สู้ชีวิตเพื่อที่มันคือหนังมาเวลที่ผมอยากดูอะ คือจะบอกว่าฝืนทนไม่หลับก็ ก็ใช่ แล้วพอมาท้ายๆเรื่องเนี่ย องค์ท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าขอเรียกว่า Final Battle แล้วกัน ถือว่าดุเดือดทำออกมาได้สมศักดิ์ศรีเหมาะสมกับมาเวลที่เรารอคอย คือพอมันมาองค์ท้ายแล้วท่านผู้ชม อารมณ์เหมือนมันยัดยัดเข้ามา พอมันยัดยัดเข้ามาด้วยความที่มันคือ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของหนังอะนะ มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันมัน มันบู๊ มันดุเดือด มันดี แต่มันไม่สุดเท่านั้นแหละ มันเลยทำให้ผมหักคะแนนไปอีก เอาเป็นว่ามันบู๊มันมันแต่ไม่สุดสักทาง อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า แล้วพอมาพูดถึงฉากบู๊ฉากอะไรนะ เราต้องเชื่อมโยงไปยังฉากแอคชั่นครับ ฉากแอคชั่นระหว่างแซมวิลสันกับเรดฮักนะ ซี จี ไอ ทำดีมาก ทำถึง แล้วก็ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือฉากของแซมวิลสันที่เหาะอยู่กลางเวหาครับ อยู่บนท้องอากาศท้องนภา ต้องบอกเลยว่า ซี จี ไอ ทำดีมาก เท่มาก สมกับที่เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง Top Gun ของทอมครูซครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า โคตรสวยโคตรเท่ทุกทีที่แซมวิลสันบินนะ คือแบบขนลุกอ่ะ กูนึกว่าไอรอนแมนผสมกับกัปตันอเมริกาทุกคน คืออันนี้คือจุดดีของมัน แล้วจุดเสียข้อหนึ่งใหญ่ๆสำหรับหนังเรื่องนี้เลยนะ คือตัวร้ายครับ ขอเหมารวมสามตัวแบบให้ฟังแบบสรุปสั้นๆ เรดฮักตัวแรกเนี่ย เป็นตัวที่แฮร์ริสันฟอร์ดทำถึงและเล่นดีมากๆ จนบางครั้งเนี่ยบทบาทเขารู้สึกจะเด่นมากกว่าแอนโทนีแม็กคีหรือแซมวิลสันของเราซะอีก ซึ่งตัวของเรดฮักเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อย อะไรมันง่ายปุ๊บปั๊บนะ อันนี้ขอพูดแบบไม่สปอย ตัวละครที่สองเนี่ยอย่างซามูเอลสเติร์นหรือเดอะรีเดอร์ของเรา ไอ้นี่นี่น่าถอนหายใจมาก เป็นตัวที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ ท่านผู้ชมก็คงรู้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ถือว่าสปอยนะ มันคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์แผนร้าย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ตัวนี้ขอไม่พูดเลยถอนหายใจคำเดียวคือคำตอบครับ ตัวละครที่สามครับ อย่างไซวินเดอร์ หนึ่งในสมาชิกทีม Serpent Society ครับ ซึ่งเป็นตัวร้ายที่จอห์นคาร์โล เอสปาซิโตเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้เท่มากๆ โคตรของโคตรพ่อแม่เทพ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเราจะเห็นได้จากหน้าปกโปสเตอร์เนี่ย พี่แกก็ดูจะมีบทบาทสำคัญนะ แต่พอมาในหนังจริงๆก็มีบทบาทสำคัญแหละ แต่พี่แกก็แบบ ถอนหายใจอีกตัวครับ คือก็อนาถเหมือนกัน แต่ก็ไม่อนาถเท่าไอเดอะลีดเดอร์ครับ ผมว่าเดอะลีดเดอร์เนี่ยอนาถสุดแล้วนะครับ ก็นี่แหละคือความรู้สึกที่ผมมีต่อ Captain America Brave New World ภาคนี้ คือหวังเยอะ แต่ก็พอใช้ได้แค่นั้นอ่ะ ก็ได้แค่หกเต็มสิบให้มากสุดได้แค่นั้นจริงๆ แล้วก็ถ้าถามถึงตัวละครที่มีเซอร์ไพรส์มาโผล่บ้างไหม มีครับ แต่ว่าโผล่มาแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับ ต่อมาก็จะมาเป็นช่วงของการพูดถึงท้ายเครดิตนะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ไม่อยากโดนสปอยหรือยังไม่ได้ไปรับชมด้วยตาตัวเองเนี่ย สามารถปิดคลิปนี้ไปตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเตือนแล้วนะครับ ก็ฉากท้ายเครดิตเนี่ยก็จะเชื่อมต่อหลังจากที่ซามูเอลสเติร์นนะครับมอบตัวให้แก่แซมวิลสันแล้วก็เข้าคุกเดอะลาฟไปครับ แซมวิลสันเนี่ยก็จะไปเยี่ยมเยียนพี่แกนะครับ ซึ่งซามูเอลสเติร์นเนี่ยก็จะกล่าวกับแซมว่าภัยพิบัติเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะบนโลกแซม มันรวมถึงภัยพิบัติจากมิติอื่นด้วย ที่มันจะมาเยือนเราเร็วๆนี้ ซึ่งมันทำให้พี่แซมของเราเนี่ยหน้าเจือนๆแต่ก็ดูพร้อมที่จะตั้งรับกับทุกสถานการณ์ ซึ่งการที่พี่ซามูเอลสเติร์นหรือเดอะรีเดอร์เนี่ยมันพูดกับพี่แซมแบบเนี้ย มันหมายถึงว่ามันจะมีภัยพิบัติอื่นๆที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ที่มาจาก multiverse อื่นนะครับ ซึ่งการที่เขาพูดอย่างเงี้ยมันทำให้รู้แน่ชัดแล้วว่ามันเชื่อมโยงไปยัน Avengers Doomsday และ Avengers Secret War อย่างแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งทฤษฎีส่วนตัวของผมที่เกี่ยวกับท้ายเครดิตเนี่ยก็คือว่าที่ซามูเอลสเติร์นมันพูดถึงพิภพอื่นเนี่ยอาจจะหมายถึงพิภพของ Fantastic Four หรือเปล่า เพราะอย่างที่เรารู้กันว่า Fantastic Four ทีมนี้เนี่ยมาจาก multiverse อื่นในยุคปี หกสิบ และต้องรับมือกับตัวร้ายกลืนกินโลกอย่างกาแล็กตัส ซึ่งกาแล็กตัสเนี่ยเป็นตัวร้ายที่เก่งมาก Fantastic Four อาจจะรับมือไม่ไหวหรือเปล่า เลยต้องลากกาแล็กตัสออกมาจากโลกของเขานั้นแล้วเพื่อแบบเบี่ยงเบนกาแล็กตัสไปโลกอื่นแทนในการต่อสู้ และอาจจะทำให้ Fantastic Four ทีมนี้เนี่ยหลงมา Earth หกหนึ่งหก แล้วก็มาเจอกับแซมวิลสันของเราครับ ซึ่งอาจจะรวมถึงว่าลากกาเล็กตัสมาด้วยก็เป็นได้นะ ซึ่งก็ถ้าใช่ก็อาจจะประจวบเหมาะกับพอดี หรืออาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ ซึ่งทฤษฎีนี้ก็ที่ผมคิด เพราะผมคิดว่าถ้าสมมุติมาเวลมันจะโยงกันให้ใกล้กันที่สุด ก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้ หรือว่าก็อย่างที่ผมพูดไปแหละ เหตุผลหลักๆใหญ่ๆก็คือเชื่อมโยงไปยัง Avengers Doomsday และ Avengers Secret War นะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะ คิดเห็นกันอย่างไรกับภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา Brave New World ศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ ชอบกันไหม คิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้อย่างจุใจกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดผมพูดจาไม่ถูกต้องอย่างไรข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtist กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ